โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะคะ อยู่GibPuriและ
โทริโทริ
<laughs> ใน Minecraft Project Angel and Devil นั่นเองนะคะ หรือ Devil Angel อันนี้เราคิดอีกทีว่าเราจะเอาอะไรใครนำหน้านะ ใครจะเป็นทางช้างเท้าหน้า ใครจะเป็นช้างเท้าหลังอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ในที่สุดโปรเจกต์ที่น้องๆรอคอยก็ได้มาเริ่มกันแล้วนะคะ แล้วกิฟก็ generate โลกหลายโลกนะคะก็จนกว่าจะเจอมุมดีๆนะคะ ก็เลยแบบเอามุมนี้แหละ แล้วเราก็จะสร้างโลกนี้นะคะ นั่นเองเนาะ
งานนี้แหลกโทษพี่กิฟเลย
แหม เอาถ้าคอมนกแหลกก็ก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ไงก็อ่ายิวก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้เราได้ไอเดียมาจากเนื้อเรื่องของพวกเราสองคนจริงๆอะเนาะ
อืม
แต่เราจะตอนระหว่างเล่นเราก็จะเล่าให้ฟังกันละกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นมายังไงแล้วก็มาพบรักกันได้อย่างไรอะไรอย่างงี้นะคะ ใช่ปะ
ใช่
เธอกดเลิกกด เอฟ ห้า แล้วตะบองเอ้ย
โอ้ยขอโทษ
ก็
ใช้แล้วอืม
การที่ได้ชื่อว่า Angel กับ Devil นะคะมันก็มีที่มาที่ไปด้วยนะเพราะว่านกนิสัยไม่ดีไงเหมือนปีศาจ
เนี่ย
ใครๆก็บอกว่านกเป็นปีศาจและพี่กิฟเป็นนางฟ้าไม่เหมาะสมกันแล้วก็พยายามกีดกันกันกว่าจะได้มาคู่กันนี้แบบช่างลำบากมากเลยนะคะ
เหมือนจอมมารกับอ่า
นก นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะจอมมารกับแม่ชี
ไปไม่ชีเลยเหรอเดี๋ยว
ชีสำนัก อ้าวไม่ใช่เหรอ
เกินเดี๋ยวนะสร้างโต๊ะคราฟก่อนตอนนี้นะคะเราก็ถูกขับไล่จากทั้งสวรรค์และเอ่อและนรกนะคะแล้วเราก็ต้องมาลงมาอยู่ในโลกมนุษย์นั่นเองแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างนี้ไปก่อนนะ
ใช่
แฮ่ต้องไปขุดเหมืองนี่ยังทำได้ก่อนเป็นไงล่ะ
เหน่
ปีศาจอ่อนต่อโลกนี่นะกิฟกะว่าตรงตรงนี้นะวิวดีมากนะคะมันอยู่สูงอ่ะกิฟก็เลยว่าจะไถต้นไม้แถวๆนี้ให้หมดแล้วก็จะสร้างเป็นบ้านสูงๆอยู่ในมุมดีน้องมาดูดิ
แล้วเราก็ตกมาตายฮะมีปีกไม่ช่วยอะไรนะบอกไว้ก่อน
วิวนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเราโดนสาปไม่ให้บินได้แล้วค่ะแม้มีปีกก็บินไม่ได้คือ
อยู่ไหนอะตัวเองเจอบ้านด้วยอ่ะอ้าวไหนไหนไหน
เป็นไง ตรงนี้นี่ ไหนไหนไหน
อ้าว
นี่
ขโมยบ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันไม่ใช่บ้าน เอ็น พี ซี ค่ะมันเป็นบ้านขนมหวานของอะไรนะฮันเทลกับเกเทลค่ะ
งั้นแย่ง
เดี๋ยวมันเป็นบ้านทำขนมแล้วข้างในมันมีแม่มดอยู่แล้วตรงนั้นวิวไม่ดีด้วยเราจะอยู่ตรงนี้แต่เราอาจจะแอบไปขโมยของกินถ้าเราหิวค่ะนะเราเปิดอันนี้หรือยัง
แน่นอนครับประเดิมวันแรกเลยอ้าวไม่ใช่เหรอ
ระวังหิวนะคะเอ๊ะต้อง
ครับครับ
ขุดเหมืองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาทำที่ขุดเหมืองข้างล่างดีกว่าเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า
จะเอาไม้มาบอกแล้วกัน
ทำไมเหรอ จะเป็นช่างขุดไม้เหรอ
ฟ้าจะโละ
เอาตรงไหนดีอ่ะ
จะโละให้เขามันโล้นไปเลยเนี่ย
ดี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 จะได้มีพื้นที่ในการ
<laughs>
built-in หน่อย
ดูแล้วคุณเธอก็ไม่
เนะ
ไม่คิดจะมาช่วยด้วยนะ บอกดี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 
เอาก็จะขุดหินให้ จะได้ทำ พิไอ้ขวานหินเอาไหมฮะ
เอาครับเอาขอโทษครับ
หรือไม่เอา
เอาครับ
เอออย่าบ่นอย่าบ่น เป็นปีศาจก็หัดเจียมเนื้อเจียมตัวกล้าบ่นนางฟ้าเหรอ
<laughs> ขอโทษครับ
แย่แย่
คุณนางฟ้า
เออเออ
โอเคนะท่านผู้ชมเป็นอย่างที่เห็นได้ชัดนะฮะ
เออ
ปีศาจสุดท้ายก็แพ้นางฟ้านะฮะ
ไอ้เหรอ ใช่แล้ว น้องอาจจะงงว่าทำไมพี่โทริถึงเป็นปีศาจนะ พี่โทริดูแบบพี่กิฟต์น่าจะเป็นปีศาจมากกว่า พี่กิฟต์ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้ พี่กิฟต์เป็นนางมารอะไรอย่างที่โซล่าเคยว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อ
<laughs>
มันเป็นแบบว่าเหมือน นี่แหละมันเป็นแบบสวงสวรรค์ไง มันก็ต้องมีแบบนางฟ้าขี้เล่นขี้แกล้งบ้าง อารมณ์คล้ายๆคิวปิดที่แบบซน ยิงสอนใส่คนนู้นคนนี้มั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่ซนเกินไปนะบางที
ทำไม
เหรองานมาริยะ
ใคร
ใคร ใครทำอะไรบ้าง
ทำอะไรเหรอ
ถ้าเกิดน้องๆได้ไปงานมาริยะนะฮะ จะสังเกตคน ที่โคตรซนนะ หนึ่งคนนะฮะ ได้ง่ายๆเลย
ใครเหรอ
เนี่ย มีการเขย่อด้วยนะฮะ ดู ดูเขา
เนี่ยคนชอบใส่ร้ายนะคะ ไม่ดี
เนี่ย มีการบอกคนอื่นใส่ร้าย
เอ๊บ ยังไงบ้างสร้างบ้านเสร็จยัง
เอ๊ะ ไม่ถึง เดี๋ยว เพิ่งเริ่ม สร้างบ้านเสร็จแล้ว what what the
ทำไมช้าจังอะ
บ้านดินขนาดสี่คูณสี่ทำให้ได้นะฮะ เอาไหม บ้านดิน
ไม่เอาน่าเกลียด ทำไม ช่างเป็นคนที่แบบ หน้าอัปยศยโสอย่างงี้
เอาผมอยู่มาก่อนนะ บ้านดินเนี่ย อย่าดูถูก อย่างนั้นมันก็ทำให้เรารอดจากซอมบี้หน้าตาโง่ๆได้นะ
อืม อยู่บนนี้มันวิวดีจริงๆเลยว่าไม้โทริโทริ
ไม่เลยนะ ถ้าเกิดตกไปตายก็ตายเลยนะ คุณเถอ
ตายก็เกิดใหม่สิคะ รออะไร วิ
ว่าแต่คุณเธอไปไหนแล้ว
ได้ถั่วมา
ไอหินนะคุณเถอ
ก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่ให้
เนี่ย
ทำไงก่อน
ขอหินหน่อยครับ
ทำไงก่อน
มีการทำไงก่อนเนี่ยนะทุกคน ดู ทำไงก่อนฮะ
ไม่
อืม
โอเค
นี่ มันใช่
อะไร
เดี๋ยวอันเดียวเนี่ยนะ อันเดียวจะไปพออะไรเนี่ย
<giggles> เอาทำไมอ่ะ
เอามาอีก
อ่ะ
ดูสองอัน
อ่ะขุดอ่ะขุด
ดู อ้ายเอามาเดี๋ยวพี่สาวต้อง หิวแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป
แอปเปิลตะกี้เห็นนะแอปเปิล ขอแอปเปิลหน่อยครับ
อะไรอ่ะไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหมดูดิ
เหรอ
ไม่มีเนี่ยเห็นไหมทุกมือแล้วไม่มีเลยเนี่ย
เหรอสีแดงๆตะกี้มันอะไรอ่ะ
ตาฝาดไง
เหรอ
ใช่แล้ว
อย่าดูถูกคนคุมแชทเซอร์ที่
อะไรวะตาจะดีไปไหน
เอาหมาหิวแล้วนี่ไป
เอาอะไร
แดงๆเหมือนกันนะ อันนี้ไปถือแทน
เอาไม้มา
หืม
เอ้ยเอาไม้มาเอาไม้มา
อืม
Thank you
อืม โอเคเรามีของกินแล้วแล้วเราก็ไปทำงานต่อ
ใช่แล้วค่ะทำดีมาก เดี๋ยวนะ ไม้มันอะไรอ่ะสีแดงๆสวยดี
ไม่รู้ฮะขุดแยกต้น อ่าหน้าตาโง่ๆโอ๊กแซปลิง ใช่เปล่า
นะขอเก็บเก็บของกินเก็บอะไรไว้ก่อนนะนะ ตื้อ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  อ๋อมีน้องๆหลายคนชอบถามนะคะว่าพี่กิฟพี่นกเป็นแฟนกันเหรอ ต้องตอบว่าอะไรดีคะ
เราเป็นสีค้าคุณเธอ
เป็นนะตอนไหน
พี่กิฟกำลังจะเสริมดุ้นนะฮะ
เดี๋ยวหมายความว่าไงน้องอ๋อน้องเป็นเกย์
อ้าว
อ๋อ
เอาเห็นบอกอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เอาก็เห็นน้องบอกน้องจะตัดพี่ก็เลยบอกพี่อยากได้
เนี่ยฮะดูดูเขา น่ากลัวนะฮะ
เอาก็น้องบอกแล้วผมจะตัด
ใครท้ายตัดเหรอเฮ้ย
อ่าจะตัดจริงๆใช่ปะ
เนี่ยดู
ก็ดีก็ดีตัดตัด
ไม่ตัด ตัดทำไมเสียดาย
ไหมอ่ะ
ไม่
เสียดาย <laughs> น่าเกลียดมากเสียดาย
อุตส่าห์งอกออกมาแล้วนะ แต่ไปตัด
อืม ยึบยึบยึบ จะนกจะหกจะเฮ
มันต้นอะไรวะต้น Ember Ution Sapling บาบาบาอ่านไม่ออก
อะไรเหรอ นี่มาช่วยตัดฉันจะไม่ช่วยเธอตัดด้วยก็ได้อะมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  guardian เหรอ guardian เหรอ
เจออะไรเหรอ
โดน guardian ตบฮะ
ตายเหรอ ตายเหรอ
ไม่ตาย
ทำไมไม่ตายอ่ะ
ผมมาตบ guardian ตายโอ้โหดูดูคนเรา
อ๋อนกระวังบางต้นมันจะเป็นต้นผลไม้นะอย่าเผลอไปตัดเสียดาย
ไม่รู้อะตัดมั่วไปแล้ว
มันจะมีผลผลอยู่ค่ะ ผลงอกออกมาจากต้นนั้นอะ ถ้าไม่มีก็เพราะไอ้นี่
อันนี้งอกออกมาเป็น guardian ฮะ
ถ้ามีปลาด้วยล่ะอือหือ
งอกออกมาเป็น guardian อะ แล้วมาตบผมด้วย
ก็ตกมันสิคะ เป็นผู้พิทักษ์ต้นไม้บอกว่าเจ้าไอ้พวกปีศาจตกสวรรค์ไอ้ปีศาจตกนรกเอ้ย
เอาสักอย่างสิให้จะสวรรค์เลยนรกต้อง
ปีศาจ ปีศาจ โดนขับไล่ออกมาจากนรก จงตายซะ โอ้
โอเคเราขุดรากถอนโคนต้นไม้หน้าเสร็จแล้ว มั้ง
อ๋อ
ถ้าหมดแล้วเราก็จะร่วงลงไปนะ สังเกตง่ายๆถ้าเกิดมันหมดต้น
มีสตรอเบอรี่ด้วย ผลสตรอเบอรี่มาอู้มีแอปเปิลตรงนี้ผลแอปเปิล ต้นแอปเปิลนี่นะ เก็บโอ้มีต้นผลไม้อยู่ รอบๆ
โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ ไปไปไป เดี๋ยวร่วง
อืม
โอ้ย
อยากสร้างบ้านด้วย ต้น อ่า เรียกอะไรนะ ต้นซากุระ แต่ว่า ไม้มัน
นมแนม
<laughs> มันหน่อมแนมสำหรับเธอไง แต่สำหรับฉันเนี่ยมันสวยงามไง
ไม่
สร้างบ้านแยกเลยไปเจะปีศาจงี่เง่า
<laughs> โดนไล่เลยฮะ
อยากจะได้บ้านแบบนั้นจัง เดี๋ยวเราต้องตัดไม้มาหลายๆแบบดีกว่านะคะ แล้วก็ดูว่า แบบไหนสร้างบ้านสวย สีอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราลงไปตัดข้างล่าง ตัดไม้มาทุกชนิด ลองลองเอาวาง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 ดู บิวบิวบิว
Oak sapling only ฮะพี่กิฟต์ Oak sapling only
จะเอางั้นหนา
อืม
ได้นะ
เยี่ยม
แล้วแต่เธอเลย เธอสร้างเองนะของเธออะ บ้านเธอเองคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว โดนไล่เฉย
มันมืดแล้วอะ ระวังนะ
ยังต้องระวังอะไรอีกเหรอ
ระวัง
ผมโดนตบเข้าไปตะเกีย ต้อง
ตายแล้วฉันไม่ใส่คำสั่งตายของไม่ตกเอาไว้อะดิ
แน่ ตายแล้ว
เดี๋ยวนะ ทอโคโคทอทอ เออจะ โอเค นก ทำอะไรอยู่อะ
หาตอไม้อยู่ฮะ
หาไหมอะ
จะให้ตัดได้ไง จะไม่ตัดโอเค เยี่ยม
ตัดต้นไม้จ้าตัดดอกไม้ทำไมอะ
เอาตัดบนก่อนไง ตอบน
ทำไมมันไม่เด้งออกมาเลยเนี่ย อืม อู้ เธอ sapling กระจายเต็มเลยเธอก็เก็บมาทำฟืนได้นะจ๊ะ sapling เนี่ย
อืม
เก็บเก็บเก็บ ดูมีเมล็ดผักเต็มเลยค่ะ แล้วก็ให้หิวมีสตรอเบอรี่ให้กินนะคะ
เพิ่งกินไอ้ซุปไปแล้วฮะ อร่อยดี
เออเออ มีการแบบ
อร่อยดี มีประโยชน์
แอบทำ แอบทำซุปที่แบบว่า ว่าที่ภรรยาทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหช่างน่ารักจริง
ป่านั่นซุปพี่กิฟครับ
ก็ก็ทำให้เธอแหละฉันกินผลไม้ก็ได้
เอาเหรอ
ใช่ เป็นผู้หญิงที่ดีต้องเสียสละให้กับ
อุ้ยตาย ดูสิฮะ
อ๋ออ๋อ
ช่างปลอดภัย
ต้องคราฟดาบแล้วค่ะ ลงเหมืองดีกว่ามากกลางคืน
กลางคืนละ เหมืองไม่อันตรายกว่าเหรอ บ้าบอ
ไม่รู้ดิ
มีการตอบไม่รู้
ครับ
โอเค มันจะ drop ของไหม
เก็บเก็บ
ขอสดหน่อย ฮัลโหล ตัวอะไรวะ มีแรคคูนติดมาด้วย
โอ้ย
แวกแวกแวก มาจิ มาขมอนขมอนไก่ สดหน่อย
เต็มเลยอะนก
อย่างเยอะ
นกเต็มเลย เก็บ
มาเร็วมา มา
เก็บ
โจะ
อืม
โอ้ย โอเค ยอมฮะ ยอม
โดนมันหิ้วไปกินนะ
ไม่ฮะ โดนมันยิงอะไรใส่ไม่รู้ โอเคได้แล้ว ได้ดินปืนแล้ว
ฮะทำไมได้ดินปืนอ่ะ
ไม่รู้ฮะ ค้างคาว drop มาให้ ผมเก่ง เก่งตรงเนี้ย
โอ้โหตรงนี้สูงอ่ะ ไม่ชอบอุ๊ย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  อุ๊ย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 อะไร
ทัชชา
แฮ่
ตายสิ อุตส่าห์ลงทุนกระโดดลงมาฟันเลยนะ
เจียตรงนี้ทำพื้นบ้านดีกว่าสวย
ทำไมตัวนี้ตายยากจังนี่
ๆแล้วก็ขอรบกวนน้องๆที่จิ้นกับใครหรืออวยกับใครอะไรยังไงไม่ต้อง แบบหนูอยากให้พี่กิฟต์อย่างคนนู้นคนนี้คนนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเคนะคะ <laughs> อย่าอย่าแบบนั้นกันเลยนะคะบางทีมันเป็นการเสียมารยาทด้วยเนาะลูก อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม เพิ่งฟันตายไปฮะ ตอนนี้มีดินปืนสิบห้า
อ๋อนั่นเสียง
แล้วก็
ทำไมเธอได้ดินปืนเยอะจังอ่ะ
อะไรวะอะไร ผมเก่งแล้ว แค่เก่งก็พอแล้ว
กระจอก
เนี่ย
พาฉันจะมีแต่ขุด ดินเนี่ย
มา come on เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวล่วง อะไรปลาหมึกเหรอปลาหมึกปู
สมน้ำเน่า
ปู ปลาหมึก ไม่เอา ไฟ ไม่ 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 ไฟ แมง
ตายแน่
แมงป่อง แมงป่อง โอ้ย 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 อะไรเนี่ย ตัวอะไรดึง โอ้โห ตายแล้ว ข้างบน ข้างบน ข้างล่าง อ้าว มืดอีก โอ้ย ตายตาย อะไร
ไหวปะ
ไหวฮะ ไหว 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 น่าจะ แค่น่าจะนะ อะไร เอนดวยแมน
ทำไมไม่ เอา ท็อตหรืออะไรไป สักหน่อยอ่ะ
แม่มดโหดไหมฮะ มีคำถาม
ก็ปายาแล้วก็นกก็เลื่อนลดเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือหนึ่งหลอดแล้วมันก็ตบนกทีตายนะ
โอ้ยชบโอ้โหหมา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  กาเดียนอีก โอ้โห ตายแล้วโอ้ย
รู้สึก
โอ้ย เกลียดกันใช่ไหม
เข้าไปดู ช่องนกโทริโทริก็จะเห็นการบวกนะส่วนของกิ๊บก็จะดูอินนั่นเองนะคะ
นี่เกลียดกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เป็นแค่ปีศาจนะ เราเป็นปีศาจ ที่ถูกเราเทพเกลียด มีเอนเดอร์แมน
นอกจาก เหล่าเทพเหล่าพูดแล้วก็ยังมีเหล่าอัศวินที่
เดี๋ยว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 
ปกป้องนางฟ้าเกตด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ม้าไม่เอาม้า
อะไรเลย
ม้า นกก็ยังไม่เอา ไม่เอานะกู้ ม้า ม้า โอเค ตายไป ตายไป ตัวอะไร
มานางสอย
ตัวอะไร ตัวและตาตาและตาตาไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวตาย โอเค ดีงาม
ทำไมเธอไม่ตายอ่ะ
โอ้ย อยากให้ปีศาจตายยังไง
เก่งนะเนี่ยโอ๊ย
อุ๊ย อ่า นั่นไงฮะ เรา อุ๊ย ตับ อุ๊ย ตับ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ยตะอะ
โอ๊ยโอ๊ยตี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 อะไรอะไร
ตาย
หมาหมาหมาอ้าอ้า
แล้วเกิดไหนเนี่ย ยินดีด้วยฮะ คุณก็ตาย
ไม่ตายสิ
ผมเกิดไหนไม่รู้
เอาเนาะ
ตายฮะ เอาง่ายๆ โอเค
ไปไปเก็บของมา
โอ้โห ดู ดูที่ที่ใช้ไปเก็บพี่กิฟดู ตัวอะไรนะ ดู
แล้วนกตายตรงไหนอะ
อืม ใกล้ๆนี่ฮะ ตรงช่วงทางขึ้นตรงนี้ อย่านะเจ้าหนู
เดี๋ยวเป็นเพื่อน
ห้องห้องกระดูกไหม อุ้ยตาย อุยตะ
นี่คือคำสั่ง
อุยตะ อุยตับ เอา เอา ไม่เอา
อะไรอะไรอะไร
ลงไป
อะไรอะไร
อะไรเซเกตัน
อะไรอะไร
นี่ ลงไป
ฮะ
นี่ ตบด้วยมือเปล่า ตบมือเปล่าตาย
นี่ เราน้องเดี๋ยวเอาอาวุธไปก่อนสำรองเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอตีอีบ้านนี่ตายก่อน
เยอะหนู โอ้ย โอ้ย หนู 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 หนู
แม้แต่หนูยังเกลียดเธอ
กระดูกไหม โอ้ย
เลือดเยอะจังวะตัวนี้
กระดูกไหม ไอ้หนู กระดูกไหม เอือ
เกิดไหนคะ
ตาย
น้องทำไมเป็นคนแบบนี้
แล้วเราเกิดที่ไหนกันเนี้ย
<laughs> โหดร้ายที่สุดเออรู้สึกต้องข้ามเขาครั้งนี้ไปถึงจะเจอบ้านนะคะ
ผมเจอเทพอยู่ตัวหนึ่ง กำลังมาหาผม
เอ้ยเดี๋ยวตรงไหนวะมันจะมีแสงอยู่นี่นะว้ายสเกลเจอละว้าโอ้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 ย
อืม
ใจเย็นๆดิพวกนายพวกเธอก็ได้พวกหล่อนพวกอย่าง
ลงมาเสียเทพโง่ เป็นแค่ต้นไม้ใช่ไหมล่ะ โอเคยอม มันลงได้ฮะ
โอ้ยอย่างไกลอ่ะ
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
โอ้ยนก
หืม
เฮ้ย
<laughs> อะไรเต็มตัวเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตูดแต่แต่แต่เห็นรีบไปเก็บของก่อนเถอะค่ะ
ครับ
เห็นไหมเธอทำฉันตายไปด้วยเลยแล้วฉันแล้วยังไม่มีแก่ไงตายก็เกิดไกลไกล
เอ็น พี ซี อะฮะ หวัดดี
หรือเราควรจะเกิดผิดเปิดพิพิจนกว่าจะอันนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการโกงเกมเกินไป
เดี๋ยวนะ เราเจอ อุ้ย แม่มด
มืดมืดมากโอ้ยจะตายอยู่อีกแล้วอีกรอบนึงโอ้
โอ้ยหนูอีกแล้ว ไอ้หนูบ้า แกทำให้ฉันดูแย่
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ตายสักที ตายกันสักที ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้า โอ้ย เหลือ เหลือตึง เหลือติงคอร์ด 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 ถึงแล้ว อ้าว ยังไม่เก็บของเลยอ่ะ โอ้โห เหลือติงคอร์ดแมว
อย่า
พี่กิฟสู้กันสู้กัน
อย่า เลย
นี่ ตบมือเปล่า เรียบร้อย
พี่จะบอกด้วยแหละว่าเมื่อกี้
มาอีกตัวแล้ว โอ้ย เยอะ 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 พวกนี้เยอะ เยอะ เยอะ
เกียที่นกตายอ่ะพี่ขอโทษฝีมือพี่เองแหละ
เห็นแล้ว ขึ้นชื่อใครไม่รู้เนี่ย
<laughs> เขาขอโทษเขาตั้งใจเอ้ยไม่ใช่เขาไม่ตั้งใจ
โหดร้าย อืม ไป ครับเกาะขึ้นไหม
อ่ะ
อย่างน้อยเอาเนื้อมันทำเกาะแบบ ไหนมันก็เยอะหน่อยนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิดก่อนค่ะเพราะเอาไว้ทำได้หลายอย่างคือพี่ไม่รู้ว่าถ้าได้หนังซอมบี้มาหนังซอมบี้จะสามารถเอามาทำหนังได้หรือเปล่าถ้าได้ก็เอาเลยแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะยังหาวัวไม่เจอเลยอะ
เอา อืม
เราต้องหาเหล็กค่ะจริงๆสิ่งที่เราควรทำ
ใครลงเหมืองว่ะ ใครแถวนี้ลงเหมืองก็ไม่รู้อ่ะทุกคน
อะไร
เด็กๆดูสิครับ
ไปลง
ขอโทษครับ
ว่าง่ายๆทำไป
ขอโทษครับ
กินอะไรไปคะเนี่ย
เอ่อ แอปเปิล
หาเห็ดเจอเห็ดเห็ดแดงก็ช่วยเก็บเห็ดแดงมาด้วยนะคะ
โอเค
เห็ดแดงเห็ดได้ทำซุปโอ้โหทำไมตัวฉันเยินอย่างเงี้ยทำไมตัวเธอไม่เยินล่ะ
เก่ง บอกแล้ว
เฮ้ย
อือหือ
พลั่วพลั่วพลั่วคืนแรกนี่แบบหนักหนาสาหัสเลยค่ะตายกันคนละรอบเพราะ
ผมสอง ฝีมือมอนหนึ่ง ฝีมือใครไม่รู้หนึ่ง นะฮะทุกคน
เพราะรักเลยทำให้เจ็บช้ำไง
เดี๋ยว แล้วเจออะไรเนี่ย
เลยเจ็บ
มาเป็นดาบคู่เลยนะ แล้วก็มันอะโง่ๆกับ เดี๋ยว อะไรเนี่ย สลาม นี่ฟันไป
ไปไหนหรอบอกให้ไปลงเหมืองไงทำอะไรอยู่เนี่ย
ได้เนื้อซอมบี้อะแหน
ต้องเอาไปเผาไหมคะ
สองชิ้น เอาไปเผา กินได้เหรอ
จะได้ไหมไม่แน่ใจว่าลงมดเผาซอมบี้ให้กลายเป็นหนังหรือเปล่าอ่ะ
อืม
อ๋อถ้าไปบ้านอาจจะมีขนแกะก็ได้นะลองมาดูไหมเผื่อเอามาทำเตียง
ปล้นบ้าน ปล้นบ้านแม่มดกันนะ ให้ดี
ใช่ ปะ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 เดี๋ยวของเก็บก่อน
สักครู่นะ
เก็บดินไว้
อ้อได้เผาได้ฮะ
เป็นอะไรเอ่ย เอาโคเผาเลยเหรอ
อืมใช้เบรก
ว้ายกลายเป็นเนื้อซอมบี้สุก
กินได้เนาะ
กินได้ค่ะ อุ๊ย
หืม พุดิอะไร
อะไรอ่ะ
รูบี้อะไร อะไรสักอย่างฮะขึ้นไม่รู้
<chuckles> เธอไม่ต้องกด <chuckles>
อืมอืมอืม
มานี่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 ปาปาปาเราไปแม่มดกันดีกว่า
แป๊บนึงฮะเอาของไม่จำเป็นเข้าตู้ก่อนโอเคไปปล้นบ้านแม่มดฮะ ในเมื่อมันยิงธนูใส่เรา
โทษมีเห็ดติดตูดเธอด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
หืม ฮะ
เห็ดติดตูดกด เอฟ ห้า ดูดิ
ไม่มี
ฉันเห็นน่ะ
แย่
เห็ดติด เห็ดติดตูดเห็ดติดตูดติดตูด
ว่าแต่มีคำถามอะทำไมเราไม่ไม่ไปเอาฟักทอง
ก็ไปเอามาด้วยเลยสิคะ แต่ว่าเอาฟักทองได้ไม่มีไข่อะมาทำไข่ฟักทอง ในน้ำไม่มี ไม่มีปลา
เต่า นี่มันเต่าหรืออะไร
กำลังจะถามว่าไม่มีปิรันย่าใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีฮะ
ตีได้ไหม
ลองตีดู
เก็บผลไม้ เอ้ยเออมันไม่กัดเราเนาะ
แต่ว่าเราอยากได้ของ มา
เออลองตีดู
โอเคได้แล้วอะไรเนี่ยพังพืช
ได้คะ อุ้ยไอ้แกะแต่เดี๋ยวไปดูบ้านแม่มดก่อนละกัน แล้วค่อยว่ากัน
อย่างแรกทำเตียงให้มันเซฟกันเถอะคุณเถอะ
ใช่ ไปบ้านแม่มดก่อนนี่มีเตียงไหม โอ้ได้ผลไม้มาโอเคไว้ไปปลูก เออ
อะไรเนี่ยหมูป่าเนื้อเนื้อ เยี่ยมไม่มีดรอป
อุ้ยต้นซากุระเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกนอกลู่นอกทาง เราไปบ้านแม่มดกันก่อน
เนี่ย
อุ้ย
ผมเก็บฟักทองเสร็จแล้วอุ้ยตายเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ย
เกิดเองเกิดเอง
เดี๋ยวนะนี่เป็นทองแดงอยู่ข้างๆนี่ อุ้ยตายเราเจออะไรด้วย
แดง
ผึ้ง มีแพะด้วยนะสวัสดี เบะ
ตีทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนใจบาปอย่าช้า
อะไรเล่า
ตีน้องอย่าเพิ่งตี
ทำไมอ่ะ
โอ้ปวดตัดชีวิตสิเอาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไม่ตีไม่ได้ ดู
มันตีเราก่อนแล้วค่อยตีมันสิใจดีกับสัตว์โลกหน่อย
ไม่
เพราะแบบนี้แหละเธอถึงได้ถูก คนอื่นเขาโกเกลียดกันเนี่ยฮะเป็นปีศาจที่แย่
โอเคทางสะดวกเจาะอะไรได้ไหม
นี่แม่มดเหรอ นี่ไงนกเปิดกล่องสิคะ
กินได้ไหม โอ้ขนมหวานเต็มเลย
อ้าว
พี่เก็บเก็บเลย เสบียง